ลดฝ้ากระและริ้วรอยด้วยผลไม้กันค่ะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระใช้ครีมที่มีสารเคมีเนี่ยมันสะสม แล้วพอออกไปโดนแดดเนี่ยหน้าก็จะคล้ำเข้มมากขึ้น วันนี้พี่มีสูตรใช้สับปะรดในการลดฝ้ากระนะคะ เพราะว่าสับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีโปรมิแลน แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีวิตามินซี ช่วยทำให้ผิวเนียนเรียบทำให้ผิวสร้างคอลลาเจนต่อต้านริ้วรอยด้วยนะ ง่ายมากๆเลย คือหาสับปะรดมา1ชิ้นนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกออก ให้เอาไปปั่นจนกระทั่งได้เป็นครีมสับปะรดข้นแบบนี้ ผสมน้ำมะนาวลงไป มะนาวมีวิตามินซีเยอะ แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เมื่อผสมไป2อย่างเนี่ย ใช้ครีมตัวนี้ ทาไปที่หน้า แนะนำเป็นใช้ในช่วงเย็นนะคะ สูตรนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ลดการเกิดริ้วรอย เซลล์ผิวที่หมดอายุแล้วมันจะต้องหลุดออกเอง แต่ตัวนี้มันจะทำให้หลุดเร็วขึ้น เป็นการลดหน้าเหี่ยวก่อนวัย แล้วก็เพิ่มพลังธรรมชาติให้ผิว ช่วยสมานแผล แล้วก็ลดริ้วรอยดำด้วย ถ้าจะให้ง่ายนะคะ ใช้สำลีจุ่มครีมตัวนี้ที่เราทำแล้วก็แปะไว้ที่หน้าให้ทั่วหน้านะคะ เว้นรอบดวงตาแล้วก็ปาก ทิ้งไว้พักหนึ่ง แล้วก็ใช้มือเนี่ยแหละ ขัดขัดขัดเบาๆมือนะ ให้ทั่วเลย หลังจากนั้นเราจะได้ผิวที่ขาวเนียน แล้วก็ ผิว ที่เข้มเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นขาวขึ้น ลดฝ้ากระด้วยนะ เหมือนเป็นการผลัดเซลล์ผิว มีเครื่องสำอาง แล้วก็ตัวมาร์กหน้าหลายยี่ห้อนะคะ ที่ใช้สารสกัดจากสับปะรด หรือว่าสับปะรดเนี่ยแหละ ผ่านกระบวนการที่เอาไปทำเป็นแผ่นมาร์กแล้วก็ครีม แต่นี่เป็นครีมสับปะรดที่เราทำเองได้ง่ายมากๆ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพง และก็ได้คุณสมบัติในการลดริ้วรอย ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ต้องขออนุญาตนะคะ อันนี้หลังจากที่พี่พอกแล้ว จะดูว่ามือข้างซ้ายที่พอกมาเนี่ยขาว แล้วก็เนียนขึ้น อันนี้รู้เลยว่ามันกระชับขึ้น สูตรนี้ทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ บอกเลยว่าทำแล้วไม่แสบหน้านะ ไม่ได้กัดหน้าเลย ถ้าทำแล้วไม่ได้ผล หรือต้องการปรึกษายังไงติดต่อทางไลน์ได้นะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ